สวัสดีค่ะเซลเดือน ฮอนด้า นะคะ วันนี้เดือนจะมาแนะนำในส่วนของปุ่มล็อกเด็กกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าปุ่มล็อกเด็กมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ใช้งานกันยังไงนะคะ เราเคยสงสัยกันไหมคะว่าบางทีเวลาเรานั่งรถไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราจะเปิดประตูรถด้านหลัง แล้วเราเปิดประตูรถไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เกิดจากสาเหตุอะไรค่ะ เพราะอะไรนะคะ เราถึงเปิดประตู จากในตัวรถไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปุ่มล็อกเด็กจะอยู่ตรงไหน ปุ่มล็อกเด็กจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ประตูหลังทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ จะอยู่ตำแหน่งนี้เลย ถ้าสลักยังอยู่ด้านบนนะคะ ก็คือสามารถเปิดประตูจากด้านในได้ปกติเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่นะคะที่ เราดันสลักลงด้านล่างนะคะ เราจะไม่สามารถเปิดประตูจากด้านในได้นะคะ จะเปิดจากข้างนอกได้อย่างเดียว เดี๋ยวเดือนจะมา ทดลองให้ดูกันนะคะว่า จะเปิดประตูจากด้านในไม่ได้จริงไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขาก็คือนะคะ ถ้าเรา ดันสลักลงด้านล่างนะคะ ถ้าเรามีเด็กๆไปด้วยในรถ เราจะเด็กๆจะไม่สามารถเปิดประตูจากด้านในได้นะคะ บางทีเด็กๆก็จะชอบแบบดึงสลักประตูเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการป้องกันความปลอดภัยให้กับเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันดูค่ะว่าดึงออกไม่ได้จริงไหม อันนี้นะคะ ก็จะดึงสลักตอนนี้เราจะไม่สามารถเปิดประตูจากด้านในได้เลยนะคะ จะเปิดจากข้างนอกได้อย่างเดียว ถ้า เราจะเปิดประตูให้เด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องมี ผู้โดยสารในรถนะคะ จะต้องเปิดจากข้างนอกให้เด็กๆ เพื่อให้เด็กๆลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบความปลอดภัย แบบนึงเลยนะคะ อันนี้ก็จะปลอดภัยมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะไม่ได้ ใส่ปุ่มล็อกเด็กนะคะ ไม่ได้ดันสลักลงด้านล่าง ก็จะสามารถเปิดประตูนะคะออกไปได้ปกติค่ะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดือนก็จะมาแบบสั้นๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะมาแนะนำทริคเล็กๆนะคะ ของ Honda เรามาแนะนำให้ชมกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าเดือนมีอะไรมาแนะนำนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดือนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ